ออะไรย่างงี้เหรอนี่มามาต้องทำเร็วมต้องทำนี่ของนี้ต้องอย่างเงี้ยคืออร่อยค่ะอย่างเงี้ยแสดงว่าซบนี่คือกะหรี่ที่อร่อยที่สุดในปฏิกิรในโลกลาใบนี้ไม่มีอะไรอร่อยกว่านี้แล้วถูกต้องไหมคะมันไม่มีอร่อยกว่านี้ตอนนิ้งสนุกว่ากะหรี่ก้าวอินอร่อยแล้วจะคิดในใจว่าอ๋อ เป็นมากหวานหัานหวานหวมนหนแม้สหวรือวนตันวานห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 านหวานหวานรวานานหวานหานานี่นนนีวานหนหนหหวหวนาานาาานานน